มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมในพระอุปธรภมได้ดำเนินงานพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กอ่อนควบคู่ไปกับการพัฒนาครอบครัวโดยสร้างการมีส่วนร่วมและขยายเครือข่ายการทำงานเพื่อให้เข้าถึงเด็กอ่อนที่ยากไร้ทั้งในชุมชนแออัดและในพื้นที่ต่างๆให้มากขึ้นโครงการสร้างเด็กให้เป็นเด็กดี มูลนิธิได้จัดกิจกรรมส่งเสริมให้เด็กรักการเรียนสามารถดูแลตนเองได้และปลูกฝังให้เด็กมีจิตสาธารณะอาทิช่วยดูแลน้องเล่านิทานให้น้องฟังทำของเล่นให้น้องซึ่งโครงการนี้ได้ช่วยสร้างเด็กให้เป็นเด็กดีเช่นน้องเบน์เด็กหญิงกระตันยู ทุกครั้งที่ได้รับอาหารว่างน้องเบนจะแอบเก็บไว้เพื่อนำไปให้ยายสวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงเกวลินชนะกอายุ12ปีหนูหอูโครงการเด็กดีสร้างได้ค่ะครูที่นี่สอนให้หนูรู้ว่ารักการเรียนไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาสิติและรักตัวเองค่ะปิดเทอมหนูได้มาเข้าร่วมเลี้ยงน้องในบ้านเสือใหญ่ค่ะแต่ที่นี่น้องๆก็ ไม่ค่อยดื้อเลยนะคะสวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงปาริตากัญญพันธ์ค่ะหนูชื่อเล่นชื่อว่าน้องเฟิร์นตอนนี้หนูอายุ12ปีย่างเข้า13ค่ะหนูเป็นเด็กในโครงการสร้างเด็กให้เป็นเด็กดีค่ะคุณครูนมูลนิธิเด็กอ่อนในสามสอนให้หนูเป็นเด็กดีรักการเรียนดูแลตัวเองและช่วยเหลือเพื่อนในชุมชนค่ะหนูก็ทําตามและหนูขอสัญญานะคะว่าหนูจะทําตามหน้าที่หนูจะไม่ละทิ้งความพยายามนี้ค่ะช่วงปิดเทอมนี้หนูได้เข้ามาช่วยเลี้ยงน้องๆในบ้านเด็กอ่อนเสือใหญ่ค่ะ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายจากกิรรมแก้วชื่อเล่นน้องท็อปครับผมได้เข้าร่วมโครงการสร้างเด็กให้เป็นเด็กดีครูที่นี่สอนให้ผมได้รู้ว่าต้องตั้งใจเรียนต้องรักตัวเองผมขอสัญญาว่าผมจะช่วยเหลือผู้อื่นและตั้งใจเรียนครับช่วงปิดเทอมผมได้มาช่วยเลี้ยงน้องๆบางวันผมก็ไม่ได้ช่วย พอไปซ้อมวาดรูปและซ้อมกีฬาค่ะผมได้เข้าร่วมโครงการประกวดวาดภาพชมุชมชนสดใสใส่ใจสิ่งแวดล้อมผมได้รางวัลชมเชยและผมก็ได้รางวัลมาเรื่อยๆมาประกวดวาดภาพเรื่องพุทธายันตี2,600ปีผมก็ได้ชมเชยเช่นเดิมและมาครั้งล่าสุดผมได้ประกวดวาดภาพ เด็กไทยก้าวไกลสูสส่อาเซียนผมได้ดีเด่นผมได้เงินรางวัล5,000บาทผมนำไปให้แม่จ่ายค่าเล่าเรียนและใช้จ่ายในครอบครัวครับและผมได้นักกีฬาดีเด่นของกรุงเทพมหานครครับขอบคุณครับมูนิธิยังได้ทำงานอย่างต่อเนื่องกับอาสาสมัครจิว๋วในโครงการ เด็กดีสร้างได้เพื่อส่งเสริมให้เด็กรักการเรียนมาทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์นับเป็นการป้องกันปัญหาในกลุ่มวัยรุ่นและสนับสนุนให้เด็กได้เป็นแกนนำในการทำกิจกรรมกับน้องๆในชุมชนสวัสดีครับผมชื่อพี่โจรครับเป็นตัวแทนเยวาวชนจากกลุ่มเด็กดีสร้างได้ของมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมนะครับผมโครงการมูลโครงการเด็กดีสร้างได้ก็ เป็นโครงการหนึ่งของมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมที่ดึงเด็กและเยาวชนจากชุมชนต่างๆนะครับมาทํากิจกรรมร่วมกันครับสร้างสารรค์สิ่งดีๆให้กับสังคมครับผมหลังจากที่ผมเข้าโครงการเด็กดีสร้างได้ครับมันทําให้ผมรู้สึกว่าตัวเองอ่ะชีวิตมีคุณค่ามากขึ้นครับแทนที่จะไปทําอะไรไม่ดีอย่างคนอื่นเขานะครับแต่ผมก็ถูกดึงมาดึงมาทําในสิ่งที่ดีๆครับผมแล้วพอเวลา มูลนิธิเขาชวนผมมาทํากิจรกรรมอะไรอย่างนี้ผมก็มาตลอดครับมาช่วยตลอดมาทํากิจรกรรมกับน,น้องๆสนุกไปกับน้องๆครับผมเป็นรุ่นพี่ที่ดีสแสดงอะไรดีๆให้กับน้องๆดูครับให้เป็นตัวอย่างกลับมาครับผมผมก็หวังอยู่อย่างนึิมให้เยาวชนของชาติเนี่ยแหละครับสร้างชาติให้มันดีขึ้นครับผมจากที่เป็นอยู่ณตอนนี้ผมก็อยากขอชวนเพื่อนๆพี่ๆน,น,น้องๆทุกคนนะครับ มาเข้าร่วมโครงการเด็กดีสร้างได้นะครับและจะรู้ว่าและจะได้รู้ว่าตัวเองอ่ะมีคุณค่าครับผมไม่ได้ไร้ค่าอย่างที่ตัวเองคิดนะฮะก็เหมือนผมคนหนึ่งก่อนเข้าผมก็คิดมาตลอดนะครับว่าตัวเองก็ไม่ได้มีค่าอะไรมากมายนะฮะไม่ได้มีค่าเลยในสายตาใครฮะรแต่พอได้เข้าร่วมโครงการนี้ก็ทำให้รู้ว่าตัวเองอ่ะมีคุณค่าไม่ไม่แพ้กับผู้ใหญ่ ทำอะไรได้เหมือนกับผู้ใหญ่ทุกอย่างครับมีการคิดความอ่านเหมือนผู้ใหญ่และไม่พอฮะแล้มันสอนให้เรารู้จักเป็นผู้ให้ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้นให้ไม่มีที่สิ้นสุดแล้วก็ไม่หวังอะไรเป็นผู้ให้ความสุขกับทุกคนนะครับอะไรครับอย่างสุดท้ายเด็กดีต้องสร้างได้ครับผม